สวัสดีครับทุกท่านนะตอนนี้ผมก็ มารับนะฮะน้องๆทีมงานนะครับน้องน้องเพชร น้องใสแล้วก็สายุนะฮะ จะมารับไป กินข้าวที่บ้านนะครับผมก็เอารถแบบ ให้แบบอย่างดีเลยนะครับหรูหราหมาเห่าเลยนะ เพื่อที่จะมารับนะครับ เข้าไปกินข้าวที่บ้านผมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรถนะฮะทุกท่าน ปี <laughs> เป็นไง เป็นไงเป็นไงนี่นี่หรูหรามาเห่าไม่เอ่ยเดี๋ยวเรารอ เรารอให้นะครับตอนนี้เขา เดินเลาะชมนะครับตามหมู่บ้านอยู่นะเดี๋ยวเราเราเราค่อยเจอกันนะครับ
ครั้งแรกว่า เดี๋ยวค่อยพาไปเบิ่งเพื่อนยายค่อยตอนค่อยอยู่ตอนน้อยๆ ได้อยู่บ่
ไป มาไหน
เดี๋ยวพาเลาะบ้าน พาสาวลาวเลาะบ้านก่อน รอรอเดี๋ยวกระมุนเลาะเลยไว้ เออ บ้านนี้เราอยากพูดถึงนะ สวัสดีครับ เป็นบ้านเก่าโบราณแบบที่ทางภาคเจ้าได้อยู่บ้าน บ้าน เออ บ้านดั้งเดิม อ่า มาเลาะเลาะกันเลาะกัน เฮ้ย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 พ่อตกใจ นี่แหละ นี่แหละบ้าน
บ้านในร่างนี่วะ
แม่นสมัยอยู่ตอนนี้น้อยอ่ะ
อันนั้น
เบิ่งให้เบิ่ง
บนเก็บน้ำ
แม่น นี่ครับบ้าน
บ้านล้างเราเคยอยู่
ตอนนี้น้อยมันบ่มีได้ต้นนี้นะ แม่นประมาณยายค่อยเราเสียแล้วก็บ่มีใครอยู่ดูแลก็เลยแบบเป็นห้างนี่เป็นบ้านแบบห้างเก่าๆแล้วมันสิมีเฮือนครัวอยู่นี่ได้คือทางบ้านเจ้าเลยได้เฮือนยายค่อย
วิไลกะ เออมาทางนี้เดี๋ยวเนาะ
แม่นเลย
แฟดออกไปฮั่นบน
แม่นนี่เขาเจ้าเฮ็ดแบบบ้านเก่าคือบ้านเจ้าเบิ่งเสาอยู่
มาดามมัน
เขาเจ้าบ่ได้ซอดตะปูด้วยนี่ นี่เขาเจ้า
เออเอาไม้สอดใส่เลย
ผ้าซอดเอาซอดเอาเลยเห็นบ่
แล้วก็เอาไม้หนีบดีเนาะ
คือกันเลยอืม
นี่นะ มาดามมันมาถ่ายบ่แบบนั้น
จักเลยเราบ่รักบ่จักเลยกายอ่ะพุ่นเล่าเขาอ่ะพุ่นเล่าเข้าทางหลัง
เออเจ้าให้เพื่อน
อืม
อ่างเก็บน้ำ
แม่น
โอ้ต้นไม้นี่หาก็ใหญ่บ่
เขาเฮ็ดหลังๆแม่น ต้องค่อยน้อยๆบ่มีได้
สัตว์ขึ้นไว้
ค่อยอยู่นี่ประมาณฮอด ประมาณสิบปีอายุประมาณเก้าปีสิบปีนี่แหละถ้าจำบ่ผิดอ่ะ แล้วก็ย้ายไปอีกบ้านหนึ่งบ้านพ่ออันนี้บ้านแม่เนี่ยแม่แม่คอยอยู่บ้านหมู่บ้านอันนี้ มองนี่แหละเป็นครัวนี่มองนี่ เออเห็นบ่เสาครัว สุดไปแล้วพังหมดแล้วยายคอย เราเสีย ติกี้พัดพ่อแม่ไปเฮ็ดเวียกทางอื่นเด้คอยเขาอยู่น้ำยายเลย หลายคนเต็มเลย มาแล้วก็คิดฮอด
แสดงว่าแถวนี้หมู่บ้านที่เจ้ามีก็มีแต่แบบนี้เนาะเพียงนะตอนนั้น
แม่นแบบนี้เลยเด้
มีแต่บ้าน
แล้วเดี๋ยวนี้มัน
ใช่คือเดียวกับแถวบ้านเนาะก็มันเกี่ยวห้างมาเลย
แม่นบัดนี้มัน ถ้าคนที่เขาอยู่เขาก็เฮ็ดแบบสมัยใหม่หมดแล้ว
เออแม่นแหละ
แต่ถ้าแบบแบบเก่าแบบนี้ก็คือแบบบ่มีคนอยู่เด้ก็บ่มีคนบูรณะเด้เพราะว่าลูกหลานก็ไปอยู่หม่องอื่นไปแล้วลูกหลานก็ได้
แม่น
ไปอยู่หม่องที่แบบ
มีแต่ปะไว้เลย
หม่องไผหม่องมันอืม
แล้วเข้า โอ่งอันนี้ค่อยเห็นมาแถวบ้านที่เจ้าค่อยเห็นแถวแคมทาง
ใช่
โอ่งใหญ่นะ
อ๋อ สมัยตะกี้เขาเจ้าใส่โอ่งแนวนี้ได้เก็บน้ำได้
นี่นะเขาใส่อัน ถังเนาะถัง
<coughs> แม่น
ยะถังยาง
แม่น มันหนักเด้มัน
อีกแถวหนองบกเมืองหนองบกเขาเฮ็ดขายเขามาเลาะสุ่มขายโอ่ง
เป็นปูน เออ
มาขายแถวบ้านนะ
นี่แหละบ้านยายค่อย อ่ะพาหมู่มาเบิ่งนะครับพา เพิ่นมาเบิ่งว่าบ้านแบบ โบราณคือลาวอ่ะฝั่งไทยก็มีเพราะว่ามันคล้ายๆกันเชื้อชาติคล้ายๆกันนะครับ เพิ่นก็ อ่าให้เพิ่นมาเห็นนะครับให้คนลาวเพิ่นมาเห็นเนาะเพราะว่า คิดเพิ่นคิดว่าบ้านบ้านเมืองเราแบบนี้แต่ก่อนแต่เก่าเป็นแบบไหนมันก็ยังพอมีหลักฐานให้ดูให้เห็นนะครับว่า เออบ้านเมืองแบบเก่าๆบ้านเราเนี่ยมันก็แบบนี้ก็มีแต่ก่อนหลังคาตอนค่อยน้อยๆค่อยจื้อแบบ เขาเจ้าเพิ่งเปลี่ยนเป็นสังกะสีนะ
นี่เป็นไม้
เป็นไม้ แม่นเป็นไม้เลย
มุงแป้นมุงไม้
แม่นนี่ก็เป็นแป้นนี่นี่มองเล่าเข้านี่แล้วก็เปลี่ยนเป็นสังกะสี
เอาแป้นมุงตัวละ
แม่น แบบโบราณแท้ๆเลยได้บ้านนี่แบบแท้เลยนะตั้งแต่โบราณโบราณเลยแหละ
ประมาณเจ็ดสิบ
หึ
สิบกว่าคนละ
แม่น
เนาะพี่เอก
เพราะว่ายายค่อยเราตอนเราเสียก็อายุเจ็ดสิบกว่าได้
มันเดี๋ยวแม่น
เราอยู่ตั้งแต่ก่อนเราเป็นสาวเป็นยังอีกได้
มาเป็นมันไล่ใส่เดี๋ยวนี้ก็เจ็ดสิบกว่าปีแล้ว
แม่น ตอนเราเสียไปเจ็ดสิบนี่เสียแล้วเสียเกือบเศร้าปีเลยได้
อืม
อืมจะเบิ่งนะต้นนั้นจนบักใหญ่ โอ้ใจเย็นใจเย็น <laughs> เห็นบ่ต้นสำสานจน
ระหว่างพัก
กวมเบิดเลยเห็นบ่
เออ
ขนาดงัวยังหลงรักเนาะเธอเนาะดูดิงัวไปหาน้องเพชรแล้ว
แล่นไปใส่ก็โดยเฉพาะเนาะคือคือเนาะ
มันบ่มีสีแดงนะมันคือหาโอ้ปากแดงปากแดง <laughs> น้องเพชรปากแดง <laughs> เออ
ตัวตัวใหญ่ๆนี่เพียงคอเลยนะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวมันใหญ่ได้รุ่นนี้ครวมหัวได้รุ่นนี้ลูกมันได้นี่นะ
นั่นน่ะอย่างวะ
อืม
มันยังทำนี้
อืมไปก็พาแวะมาดูก่อน ที่จะเดินทางกลับนะครับบ้านแบบ โบราณเก่าแก่ อ่ะส่องสักหน่อยหนึ่ง
สิขึ้นบ่
ส่องเบิ้ง ขึ้นบ่
เห็นเลย
โอ้ยย่าได้ย่าได้
ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นได้
<laughs> กอกเคลียร์ก็มี
ขึ้นขึ้น
มามา
ย่านะอุ้ยย่าย่าย่า แต่พื้นมาสังเกตพื้นไหมอยู่ที่
อืม นี่เออขึ้นมาระวังเด้อลูกพี่ เอาเอา
น้องก็ไปน้ำลูกพี่ระดังระยะนั้น
ล่าสุดขึ้นมาด้วย
ระวังอัน
อู้
ระวังรอบสองเด้
บึงเด้อ ตกเกลือได้ป่ะนี่เนาะ
อย่านจี้ขาบ่ได้รถ
นี่ครับบ้านคุณยาย
เบิกทางละ
นี่นี่นี่ขึ้นมาเบิ่งแล้ว ก็อันนี้
นี่แหละยายเอ้ย นี่ครับ
ลองไขตู้ดู
เจ้าเออเข้าทางนั้นได้อยู่ เพราะว่าทางนี้เขาเป็นหัวเฮือนก็จะบ่ให้เข้า คันโมเมนลูกหลาน เบิ่งทางนั้นได้อยู่ไปตกด้วยคุณนายเด้
มี มีอุพร้อมนะ
นี่เลย
นี่
ถ่ายได้
อันนี้โซ่ได้เจ้าเอ้ย พิธี
สวัสดีค่ะส่งคือกันค่ะ
<laughs> ระอ้อระอ้อย่ายวะนะ
รออรออเด้อยายเด้อ
เออ
ของตาราง
ต้องเล่นขึ้นเด้อชีลายล้านแปดลายล้าน
พี่เปิดออก
เออ
จะกลับมาอีก
ให้ในยาย
เออ
พี่เปิดออกมาเลย
เราจะพากันกลับมาอีก
เออ
ที่เบลอนั่นแหละพี่เอกคนไหนคุณยาย
เออเอามาเล่นมาเล่นน้ำพามาเยี่ยมยาย
มีปอกมอนอยู่ด้วย
มีเครื่องเครื่องคนกับลูกหลานเนาะเคยอยู่เนาะเดี๋ยวนี้มัน คือเว้าแหละ
มีถ้วยมีไห่ปลาแดกพร้อม
ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไป อืม
ปิดตู้ให้กันเด้อยาย
ไป
มาพังบ้านยายแล้วหนึ่ง ยังไงนะ
เออเออ
มึงใครประตูบานใหญ่อัดฟันไหม
เออจะเสียไหม ตอนได้อัดมันเจ็บค่ะ
เออเออ
เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเอาสิบ่ซอยเด้อสิเบิ่ง ให้กำลังใจนะสู้ๆเออนั่นแหละพอแล้วได้ละ
ยายบอกว่า
เออ
<laughs> ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ไปไปบัด
ไปลงคุณนาย
ว่าอัดดีๆนะ
ลงลง
เดี๋ยวโจรจะขึ้นบ้านคุณยายนะ
แม่น
ยายบอกให้อัดดี
ลงเลย
ก่อนค่ะลูก
แต่ก่อนหมู่บ้านนี่แหละแบบคนอยู่นะสมัยแบบสามสิบสี่สิบปีที่แล้วแบบคนบ่ค่อยอยู่ป่าเนาะมันเป็นตาย้านทั้งเสือทั้งโจรทั้งหยังเนาะงัวควายลักงัวควายนะ ก็มาอยู่บ้านหมู่บ้านนี่แบบ
ย่างไปซอยใดก็มีแต่คน
แม่นตอนคอยน้อยๆนี่คนแบบโอ้ยหลายเล่นกันม่วนเด็กน้อยนี่เล่นซอดนั่นซอดนี่ประมาณสัก
ระวัง
ๆอันอันเฮือนหลังนี้จะบ่มีคนอยู่ใช่ไหม
บ่มีได้
ส่วนหลายบ่จะมีเนาะ
แม่น ก็เจ้าแบบ
เลาะมาซอยนี่บ่จะสู้มีอันนี้แต่คนอยู่
ก็เจ้าไปอยู่ให้อยู่หน้าเบิดเลยเด้
เออแม่เขาไปนอนให้นอนนา
บอกคันเพื่อนใหญ่ๆแบบนั้นก็มีแต่คนสองคน
อืม
แล้วคือดูเล
นี่ครับ
เนี่ยทัดกันเด้อเอิมหน้าเขาชม
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวพาน้องๆมาชมบ้านคุณยายพามาเยี่ยมมายาม ประมาณนี้นะเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค
ปิดบ้านยายแล้วจ้า
บ๊ายบาย เธอต้องมาจัดการความสะอาดให้ยายด้วยนะ สวัสดีครับบ๊ายบาย